สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆ บายดีกันนา เสียงคล้ายๆ ท่านผู้แทนต่อหน้าเสียงไม้นี่ แม่เอ้ย วางคลิปนี้เสร็จ เกือบได้ไหว้หัวหมูนี่ ชาติอะไรมันพันนั้นที ที่แหลงพันนี้ก็เพราะว่าสมัยก่อนนั้น ป้าเป็นโรคกลัวคอมกลัวมือถือ เห็นคอมเห็นมือถือไม่ได้ กลัวจนตัวสั่นนี่ ชาติเกิดจาน แต่ว่ามาถึงตอนนี้ก็หนีไม่ได้แล้ว เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวัน นายเป็นปัจจัยที่ห้าของหมู่เราไปแล้วนะ อย่าโกรธนะ ถ้าป้าอีแหลงว่า ป้านั้นไม่อยากอีแก่แล้วแก่เลย ทีนี้ทำพรือล่ะ ต้องเรียนรู้เลย อีได้พาตัวรอดทันโลกกับเพื่อนๆ เขามั่ง ไม่พันนั้นถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่แหละ ป้าแอ๋วเออ ทีนี้มันมาหนุกก็ตอนโควิดมาเยี่ยมหมู่เราหนแรก ปีที่แล้วนั่นแหละ ตอนนั้นรัฐบาล Netherlands ประกาศล็อกดาวน์ประเทศตั้งเกือบ 3 เดือน ทำงานก็ไม่ได้ ทีนี้ก็ว่างเลย ไม่ไรทำ วันๆ ก็ได้แต่นั่งกินกับนอน ตื่นมาก็เล่นเฟซอ่านไลน์ ไม่เท่าใดก็ลามเข้าไปในยูทูบหั้นแหละ ทีนี้มันหนุกนี่ แต่ว่ามันหนุกก็เพราะว่าหลังจากดูหนังดูละครในยูทูบจนตาเหลืองตาบวม เห็นโลนี่ เกิดได้แรงบันดาลใจ อยากอีมีช่องยูทูบเป็นของตัวเองเหมือนกับเพื่อนๆ เขามั่ง ทีนี้ทำพรือล่ะ ก็ต้องพยายามเรียนรู้แหละ แม่เอ้ย อะไรมันพันนั้นที คิดตั้งแต่โควิดมาหนแรกปีที่แล้ว หว่างอีได้ลงมือทำ หว่างอีเป็น โควิดนายรอบสุดท้ายหลบเมืองแล้วนั่นแหละ แต่ว่าช่างมันตะ ดีหวาไม่ได้ทำไรเลย เพราะว่าอีกไม่นานป้าก็เกษียณแล้ว เดี๋ยวยูทูบนี่แหละมาทำเป็นงานอดิเรกที่ป้าชอบ อีได้มีไรทำมั่ง แต่ว่าการทำคลิปลงยูทูบมันก็ต้องมีเสียงพูดมั่งใช่ไหมล่ะ ไม่พันนั้นมันก็ไม่หนุกแล แต่ว่าทำพรือล่ะ เพราะป้านั้นเป็นคนใต้ อีแหลงกลางทีลิ้นมันแข็ง เสียงมันก็เน่อๆ หายพรือโจนี่ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจแหลงใต้ในคลิปนี้ไปเลยดีหวา เพราะว่าอีได้เล่าเรื่องตัวเองมั่ง อีได้ดุยหุย ก่อนอีจบในคลิปนี้ ป้าขอแหลงกลางสักนิดนะ ไอ้ยะ หลังจากคลิปนี้พบกับป้าแอ๋วในช่องว่างไหมไปเที่ยวได้ในตอนต่อๆไป ซึ่งจะเป็นการนำเที่ยวประเทศ Netherlands ในแง่มุมที่น่าสนใจ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าแอ๋วด้วยนะคะ